พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เรามีอยู่หนึ่งองค์สององค์แล้วแต่นะครับที่อยู่ไว้ในบ้านตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษให้มานะครับ แล้วมีคนมาบอกว่า เป็นพระเก๊อย่างนั้นอย่างนี้นะครับอย่าไปเชื่อนะครับ เพราะว่าสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ยุคก่อนๆนะ มันไม่มีใครดูขาดนะครับเป็นพระที่ประวัติความการสร้างการทำมาไม่แน่ชัดนะครับไม่เหมือนกับสมเด็จวัดระฆังร้อยปีนะครับร้อยปีเนี่ยเป็นพระสมัยใหม่เนี่ยคนเขาดูขาดนะครับเซียนพระดูขาดเลยนะครับแต่ถ้าเป็นพระยุค สองสี่กว่าหรือสองสี่ศูนย์เจ็ด สองสี่ศูนย์แปดอ่ะพศน่ะมันไม่มีใครดูขาดง่ายๆหรอกครับอย่าไปเชื่อว่าเป็นพระเก๊นะครับอย่างผมเนี่ยเก็บไว้ในองค์เนี้ยเนี่ย เก็บไว้จนทุกวันเนี่ยบางคนก็บอกว่าเป็นพระเก๊ บางคนเป็นพระแท้นะครับเขาก็พูดกันไปนะครับแต่ตัวผมเองอ่ะ ยังไงผมก็เชื่ออยู่ว่าพระองค์นี้ไม่ใช่พระเก๊แน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าการสร้างดูเลยครับไม่ว่าจะเส้นทรงเส้นสุมเกตเกิงอะไรเนี่ยหน้าองค์พระเนี่ยเป็นลูกมะตูม วงแขน เอ่อถูกต้องนะครับแล้วก็ไอ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรแล้วก็เรียกว่า ไหล่ซ้ายองค์พระเนี่ยสูงกว่าไหล่ขวา มีมวลสารเกี่ยวกับแร่เหล็กไหลแร่เงินยวงนะครับแล้วก็มีหยกจีนมีดินซุมกอมีผงก้านธูปผงตะไบทองคำ คือพระองค์นี้ถูกต้องตามตำราอย่างมากเลยนะครับแต่ว่า คนเขาก็ดูเขาบอกว่ามันไม่ใช่เป็นพิมพ์ที่เขานิยมเล่นกันอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับเนาะ ตัวผมเองเนี่ยผมเชื่อว่าพระองค์นี้ไม่ใช่พระเก๊เนื่องจากว่า ถ้าเป็นพระเก๊เนี่ยเขาคงไม่ทำดีขนาดนี้ มวลทรงมวลสารคงไม่ละเอียดและก็ ผสมผสานได้กลมกลืนขนาดนี้หรอกครับเนาะและอย่างพระองค์นี้พิมพ์นี่ถูกต้องด้วยนะครับ เป็นพิมพ์ที่ถูกต้องและก็เป็นพิมพ์ที่เขา นิยมและก็ เช่าซื้อกันนะครับผมก็เลย เก็บไว้นะครับจริงๆแล้วสมเด็จวัดระฆังอ่ะพิมพ์ใหญ่นะครับ บริเวณจุดตรงนี้เนี่ยจะมีเส้นอาสนะ รางๆนะครับแต่ว่า จะมีเฉพาะองค์ที่ ชัดเจนที่กดพิมพ์และชัดเจนนะครับ แต่ว่าบางองค์ก็กด พิมพ์ไม่ดี ก็จะมองไม่เห็นหรอกครับเส้นอาสนะรางๆนะครับ ผมเชื่อว่าพระองค์นี้เนี่ยยังไงก็แล้วแต่ ผมว่าน่าจะเป็นพระดีอาจจะเป็นพระแท้ด้วยซ้ำไปแต่ว่า หรือไม่เล่นอะไรทำนองนั้นนะครับ เป็นพิมพ์ที่เซียนเขาไม่นิยมเล่นกันหรือเปล่า เพราะว่าดูวิธีการสร้างวิธีการทำแล้วพระองค์นี้โอ้โหทุกอย่างมีหมดเลยครับ ดินสีเขียวดินรุ่งอรุณนะครับ ดินเจ็ดท่าดินเจ็ดโป่ง ดินสุมกอ หยกจีน แล้วก็ผงก้านธูป แล้วก็แร่เหล็กไหลหรือแร่เงินยวงมีทุกอย่างนะครับแล้วจะให้ผมทิ้งไปเหรอบางคนบอกว่าขายทิ้งไปเถอะ เออปล่อยที่ไปเถอะไม่ไม่ไม่แท้หรอกอะไรเงี้ยนะครับผมอยากจะบอกเลยนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับว่าถ้าท่านมีพระดีพระสมเด็จดีๆในบ้านในช่องของท่านเนี่ยเป็นพระที่ตกทอดตั้งแต่บรรพบุรุษมานะครับ และก็อายุเป็นร้อยปีขึ้นไปเนี่ย อย่าเอาไปปล่อยไปอะไรซีซัวนะครับ เป็นพระแท้หรือไม่แท้ก็ช่างนะครับแต่ว่าพระเนี่ยตกทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นพระดีนะครับเราต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับอย่างผมก็เหมือนกันเนี่ยผมเก็บรักษาไว้ให้ดีผมไม่ได้ปล่อยนะครับใครคิดว่าเออเก๊ก็ช่าง แท้ก็ช่างผมก็ไม่ได้คิดจะปล่อยนะครับเนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้พบกับสมจิตสมเสริฐร่วมศึกษาไปด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจและรับชมนะครับแต่ว่า ก็ ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณแค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ